ต้องจัดการเด็กพวกนี้มันไส้นะนี่ร้านนี้ขายอะไรอาหารจะพูดไหนก็ไม่บอกบอกแค่อาหารอย่างเดียวฉันบอกเอาไข่ดาวที่สุกแบบไม่สุกไง กินเหรอ
เท่าไหร่คะ
10 บาทจ้า
เฮ้ยทำไมมันถูก
จะมาดูยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องกาย
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ยังอยู่กันที่โรงแรมกระบี่โพคีทรา
โซฟิเทล
กอล์ฟแอนด์โซฟิเทล
กระบี่
กระบี่โพคีทรากอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ท
ชื่อเขายาวจริงๆนะคะ ต้องยอมรับเลยชื่อเขายาวจริงๆอ่ะเดี๋ยวยังไงครับ
ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะ เรากำลังจะพาเด็กไป เพลิดเพลินกับความสนุกที่น่าตื่นเต้นกันค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่ Kids Club ค่ะเมื่อกี้ถ้าใครดูนะเราเห็นแวบๆแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ เกสกายจะไป Kids Club เหรอ Kids Club ที่นี่ดีไหม ยังไม่รู้ ไป
อยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้อง Kids Club กันนะคะไปเด็กๆพร้อมลุยยังคะ
พร้อมมากเลย
พร้อมมากเลยเอาไป
ข้างๆมีอะไรด้วยคะ
โอ้ยถอดรองเท้า
อะไรนะ
ข้างหน้ามีอะไรด้วยคะหน้าห้อง Kids Club อะค่ะ
ข้างหน้านะคะก่อนจะเข้าไปเกตกลางมาดูข้างหน้าก่อนหยุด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 
สนามเด็กเล่น
มาดูก่อนค่ะเล่นข้างหน้าก่อนแป๊บนึงเร็ว
ถอดรองเท้าไปแล้วอ่ะ
ดูสิ สีสันแบบว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยเป็นทีมของ Pirate of the Caribbean ค่ะ
นี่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  นี่ข้างหน้าเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็น
นี่ เป็น Playground Outdoor ค่ะ
โซน playground นะคะ ข้างนู้นจะเป็น
เป็นห้องอะไรนะ Health Club ห้องฟิตเนสนะคะนี่ป๊าป๊าเล่นไหมคะสไลเดอร์เนี่ยค่ะ
ครับ ไปเล่นอ่ะตามเด็กไปอ่ะ
โอ้งง ตามเด็กๆมาแล้วค่ะ
มีช้อปปิ้งอ่ะ
เห็นนะ ยังไงครับเนี่ยนี่เป็นห้องของเล่นเขานะฮะ
ใช่แล้วใช่แล้วนี่ค่ะธีมก็จะเป็นแบบว่า
ยังไงคะเกสหันมาหน่อยถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ธีมก็จะเป็นแบบว่านี่เลยค่ะ Pirate of the Caribbean นะคะเป็นโจรสลัด
อ๋อ
ด้านนี้ที่เกตอยู่ก็คือเป็นเหมือนแบบบ้านเนาะของเล่นบ้าน
มาเล่นร้านอาหารกันเถอะให้
อาจจะแบบ
ได้เล่นร้านอาหาร
ป๊าป๊าหงุดหงิดหงุดหงิดไหม
ให้ป๊าป๊าหงุดหงิดเหรอทำไมอ่ะ ทำไมป๊าป๊าต้องหงุดหงิดด้วย
เอา เห็นอะไรมาคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นมีเกมด้วยนะคะออกมา
ไหน
นี่
อ๋อ มีคอมพิวเตอร์เกมนะคะ
เกมมี PlayStation ค่ะ
PlayStation มีเครื่องเล่นทั้งหลายแหล่ไปดูดีกว่าน้องเกดทำอะไรอยู่ โอ้ รู้แล้วเล่นขายของใช่ไหม
ใช่
ด้านนี้ก็จะเป็นแบบโซนที่แบบเด็กน้อยหน่อยนะคะตัว baby กาย baby อยู่เหรอกายถึงมาตรงเนี้ยฮะ
หนูหา
กายมาถ่ายรูปแบบบ้านหน่อยเลย
มีแบบว่า มีพวกหนังสืออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ
นี่
กลับมาแล้ว ต้อง ทำไมมัน รกจังเลยเนี่ยใช่ เก็บของ
เดี๋ยวจะให้หมุนให้ดูนะคะห้องครัวแล้วนี่เป็นชั้นพวก
เอาทุกอย่าง
ของเล่นบล็อกไม้ต่างๆนะคะก็ฝึกพัฒนาการเด็กๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
เจ๊ อ่ะช้อน
ด้านนี้ก็จะเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กเหมือนกัน เขาก็ใช้ของดีนะ ตอนนี้สภาพห้องอ่ะเหมือนเพิ่งผ่านสงครามมา น่าจะแบบเพิ่งเคลียร์เด็กๆออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เกลือ
แล้วก็มีเกม อันนี้แม่แอนยืนหมุนให้ดู นี่ ตุ๊ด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 มีโต๊ะทำกิจกรรมด้วย
นี่คืออะไรอ่ะ มาม่า
แล้วก็มี น้องเกดน้องกาย เริ่มเล่นสักทีสิ
ไม่
ยัง
ไว้ที่นี้
ต้องจัดการเด็กพวกนี้หมั่นไส้มานานแล้ว
ของด้วย
ไป นี่ค่ะ
นี่ ร้านนี้ขายอะไร
ยังจัดร้านไม่เสร็จค่ะร้านยังไม่เปิด
ดูสิทำไมลูกค้ามารอ ทำอย่างนี้ได้ไง ขายอะไรก็ยังไม่ตอบถามว่าขายอะไรตอบว่าร้านยังไม่เปิด
ขายอาหาร
ขายอาหารอาหารจะพูดไหนก็ไม่บอกบอกแค่อาหารอย่างเดียวมีทั้งอาหารไทยอาหารลาวอาหารจีนอาหารเวียดนามอาหารฝรั่งอาหาร
อาหารไทยอย่างเดียวอาหารฝรั่งอย่างเดียว
ดูสิสองคนตอบไม่เหมือนกันอีก
อาหารไทย อาหารไทย
ให้นั่งตรงไหนก็ไม่บอกให้นั่งตรงไหนก็ไม่บอก
ก็ร้านยังไม่เปิด
ดูสิไม่มีการต้อนรับหัวจิตหัวใจในการบริการไม่มีเลย
เดี๋ยวผมบอกกัน
คิ้วผูกโบละลูกค้าคิ้วผูกโบละ ร้านในแม่ค้าเนี่ย
เงินพิรอด อ๋อให้นั่งนี่โอเค
อ๋อ
แล้วเธอจะให้ฉันกินยังไงฉันไม่มีนี่เลย
ไม่ใช่นี่โต๊ะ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 
ฮะให้ฉันหยิบตรงนี้แล้วกินอย่างนี้เหรอ ไหนโต๊ะ
นั่งพื้น
เนี่ยโต๊ะ
โอ้ยร้านเธอนี่
นั่งพื้น เธอรู้จักไหมขันโตกน่ะ
มีเก้าอี้ไม่ให้นั่งให้มานั่งพื้น
ลูกค้าจะบอกว่านะลูกค้าคนนี้นี่เรื่องมากที่สุดแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาเพื่อนมาให้
โอ้ดีจังเลยมีหมีมานั่งกินด้วยอ่ะ
เดี๋ยวไปดูร้านเกตดีกว่า
อ่ะ
เมื่อไหร่ร้านจะจัดเสร็จ
จัดร้าน
นั่นสิอ่ะข้างบนตรงนี้นะคะข้างบนเป็น ตะกร้าสานนะคะแล้วก็ลงมาเป็นตะหลิว
หนูต้องจัดของ
แล้วก็มีอ่างล้างมือนะคะ
ได้หยิบแล้ว
มีหม้อมีเตาตรงนี้อะไรไม่รู้เนี่ยตรงนี้อะไรไม่รู้
โอกไปแล้ว หยิบของทุกอย่างที่ได้
หัวชนกันค่ะพ่อค้าแม่ค้าสองคนนี้
นี่ ไอ้บา
วุ่นวายกันมากเลยนะคะร้านค้านี้ไม่เปิดทำการสักทีลูกค้าหนียังคะ
ใช่ กาย ไปรับออเดอร์ลูกค้ายังไม่มีครับ
ลูกค้า
ลูกค้าเล่นอย่างอื่นแล้ว
หิวยัง
หิวแล้วหิวแล้ว
คือตอนนี้ตากล้องหิวแล้ว
เอาอะไรบ้างครับ
เอา
ร้านพร้อมแล้วเหรอ
พร้อมแล้ว
อ่ะเตรียมรับออเดอร์นะ เอาผัดกะเพราที่ไม่ใส่กะเพราแล้วก็เอาไปคลุกกับข้าวเนี่ยเอาน้ำมันใส่นะแต่ไม่เอาน้ำมันหมูนะเอาน้ำมันพืชน้ำมันพืชก็ต้องเป็นแตงกวานะที่สกัดจากน้ำแตงกวา
มีแต่อาหารฝรั่งค่ะ
น้ำพืชสกัดจากแตงกวา
ไม่ใช่มีแต่อาหารไทยค่ะ
เอาก็ผัดกะเพราไม่ใช่เหรอ
มีแต่อาหารฝรั่งไง
เอา ดูสิ ไปทะเลาะกันให้เสร็จก่อนดีไหมว่าเอาขายอะไร
เถียงกันไปเถียงกันมา
อาหาร ฝรั่งไม่ใช่อาหารไทย
เบอร์เกอร์ไก่
เบอร์เกอร์ไก่
ใ
ไปเลย
ส่ซอส มะเขือเทศ ทอดแบบ
ใส่เบคอนไหมคะ
medium rare นะ ใส่เบคอนด้วย เสร็จแล้วเหรอ อะไรกัน
ไม่ใช่
ฉันสั่งไปตั้งเยอะเอาไข่ดาวมาให้อย่างเดียวมันหมายความว่ายังไง
ไม่ใช่ ไม่
ฮะ
ยังทำเบอร์เกอร์ไก่ไม่เสร็จครับ
เธอคิดจะลองดีอ่ะฉันใช่ไหม ฮะ
ไม่ใช่ จ่ายด้วยดิ
เหวี่ยงเรามีหน้าที่เหวี่ยงเดียว
อุ้ยไหนดูขอดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน ขอดูก่อน โอ้
นี่
เบอร์เกอร์มาแล้วใส่ไข่ด้วยโอ้เบอร์เกอร์ไก่อะ
เธอเดินมาทีเดียวเนี่ยของเล่นฉันพังไปเลยจะทำยังไงเธอจะรับผิดชอบยังไง
เธอนั่นแหละที่ต้องรับผิดชอบร้านนี้ไม่รับผิดชอบ
น้อยแน่มีการ ต่อว่าลูกค้าอีกนี่
โอ้ยแต่อาหารมันน่ากินมากเลยนะเนี่ย
โอ้ยไหนไหนไหนขอดูหน่อยอ๋อให้อภัยให้อภัยเพราะว่าเอามาถูกต้องเอ้ย สั่งเบอร์เกอร์ทำไมถึงได้อะไรมา
ก็แน่เบอร์เกอร์ไงใส่ไข่ใส่เบคอน
ใส่ไก่
ไก่ให้กินแยกอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ตกลงนี่เมนูอะไรนะ เบอร์เกอร์อะไรนะ
ไก่ ครับ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ไก่
ไก่ฉันบอกเอาไข่ดาวที่สุกแบบไม่สุกไง
ไข่ คือยังไง ก็ไม่สุก
ก็แบบ สุกก็คือกินแล้วต้องมีความสุขแต่มันต้องไม่สุกแต่เธอเอามาแบบ สุกเพราะฉะนั้นฉันก็เลยกินแบบไม่สุกเธอไปเอาแบบสุกแบบไม่สุกมาใหม่ <laughs> เอาแบบสุกแบบไม่สุกนะ
วีนแม่ค้า
เอาไหม้เลยไหม
วีนลูกค้ากลับเลย
นะ
เอาไหม้เลยไหม
เจอลูกค้าแบบนี้นะวีนกลับไปเลย
ไม่ ได้ยังไงไปเอาแบบดีๆดิเอาแบบสุกแบบไม่สุกเข้าใจไหม ไปทำมาทำเร็วๆไก่เนี่ย
เข้าใจ
ตอนนี้ก็ โกรธนะคะ แก้มือสองแม่ค้าไปแก้มือกันก่อนนะคะ
เอาไหม้เลยไหมเอาไข่ ไม่ไหม้เลยไหม
เอาแบบสุกแบบไม่สุกไงเข้าใจไหม
เข้าใจ กินเดียไปก่อน
กินแล้วต้องสุกแต่มันต้องไม่สุก
คือยังไงอะ ทุบหัวทีนึงเลย โอ้ เจ็บไม่เจ็บ เดี๋ยวเสิร์ฟใหม่ให้หมดเลยมีไก่ มีไก่ มีไก่แบบมีไก่ใส่เบอร์เกอร์
อ๋อเก็บไปก่อนใช่ไหมโอเคเก็บก่อน
เมื่อกี้แม่ค้าพูดว่าไงนะคะ
ไข่มันก็มีแค่นี้มันจะเอาอะไรอ่ะ ก็มีแค่นี้
นี่ มีแม่ค้าที่ไหนเขานินทาลูกค้าแบบนี้มั่ง
เห็นคำไม่คำฟากค่ะ
ร้านเธอนี่เป็นแม่ค้าภาษาอะไร
แม่ค้าภาษาดี
ฮะ ภาษาดีเดี๋ยวฉันจะเขียนรีวิวให้ร้านเธอเจ๊งไปเลย
เจ๊ง เจ๊งก็เจ๊งค่ะเราจะเปลี่ยนตัวใหม่แล้วแม่ค้าใส่ขวดแล้วกัน
แม่ค้ามันจะมาสู้แล้วแม่ค้ามันจะสู้แล้วนะ แม่ค้าใส่ขวด
พ่อค้าคนนี้นะคะ
พ่อค้าคนนี้ทำอะไรฮะ
ไม่ทำอะไรเลย
ทำอะไร
มีแต่เสิร์ฟอย่างเดียว
อ๋อนี่เป็นพนักงานเสิร์ฟ ใช่ไหม
นั่งรถเสิร์ฟด้วยโอ้โหเท่ใช่ย่อย นี่นะคะ
ต่อไปเป็นเบอร์เกอร์ดีแล้ว โอ้ตายโอ้ตายเลย ตาย
อ่ะเปลี่ยนลูกค้าดีกว่าลูกค้าคนนี้แย่แล้วค่ะเฮ้ยแม่ค้าลูกค้าจะตายแล้วค่ะหาอะไรมากินดูตกลงป่วยจริงป่วยปลอมฮะ
นี่เธอ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะกินน่องไก่ ฉันจะกินไก่เป็นชิ้นๆ ไก่ไม่มีกระดูกอะ ฉันน่ะเป็นผู้ดีจะให้ฉันหยิบน่องมาแล้วนั่งแคะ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 อย่างเงี้ยฉันทำไม่ได้
อันนั้นผมแงะเองครับ
อ่ะแย่ให้อ่ะ
อ้าว
เอ้า
เด็กเสิร์ฟเอาไปกินซะงั้น
เอ้ายังไงอ่ะ
เอาไว้
ฮะ
อ้าว
เอ้า
กัดเสร็จแล้วเอามาคืนด้วย
เอ้า ร้านค้าโอละเวง
งงมาก
ร้านค้าโอละเวงอ่ะ อุ้ยนี่อะไรฮะ เสิร์ฟแล้วค่ะ
What is this?
ก็ไก่หั่น
No, it is beef.
นี่อะไรฮะ
Beef.
เนื้อ
รีบอ๋อเนื้อ เรื่องมากเหลือเกินลูกค้าคนนี้
เป็นคนก็ไม่กิน
โอ้โห หยาบคายอ่ะลูกค้าหยาบคาย
เขากินแบบไหน
ทำยังไงดีฮะ เกส ทำไงดีฮะ
ฉันก็เอา
ลูกค้าหยาบคายขนาดนี้
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ฮะ
โอเค
แล้วมีป่ะฮะมีวัตถุดิบไหมฮะ มีแน่นะ
มีแน่
มีแน่
ไม่นอน <laughs> มีแน่ไม่นอน
มีแน่ไม่นอนแปลว่าอะไรอ่ะไปดูทางนู้นค่ะทางนู้นทำอะไรครับกายเล่นเปิดถอนใหม่แล้วครับ ใช่ป่ะ กายเป็นสไลเดอร์ให้ดูทีนึงเนี่ยกายเป็นสไลเดอร์ตรงนู้นให้ดูทีนึงเนี่ยสไลเดอร์ตรงนู้นห้องนู้น
ไม่ได้
ตอนนี้กายไปไหนแล้วกายขี่รถนะครับไปอีกห้องละไปห้องนี้ฮะห้องนี้ มี เด็กฝรั่งเล่นด้วยค่ะ โอ้โห โหรุนแรงมากค่ะสไลเดอร์ฮะ
ไม่ได้
สไลเดอร์โอ้โห
เอามาทิ้งตรงนี้ดีกว่า เอา เราก็ใส่ โอ้ยเนี่ย ไม่เกี่ยวเราทุกคนเอามากิน โอ้ยเอาวะ เอา แปะแปะ
เอ้า ทำอะไรครับนี่อันนี้ทำอะไรครับ ฮะ กลับไปดูร้านค้าดีกว่า แม่ค้าคะยังไงคะ
หารเสร็จแล้ว
อาหารเสร็จแล้วค่ะมาม่าค่ะ
โอ้
อาหารเสร็จแล้วค่ะ
สปาเกตตี้จริงๆด้วย
สปาเกตตี้คาโบนาเร่ค่ะ
ถูกใจแม่ค้ามากเลย
<laughs> ถูกใจแม่ค้าหรือลูกค้าคะสรุป
ลูกค้า
<laughs> คุยกับเขาดีๆหน่อยแล้วกันนะ
โอเคถูกใจแล้วตอนนี้แม่ค้าจ๋า
แม่ค้าหน้าหวานค่ะ
ฉันอิ่มแล้วทำมาคิดเงินด้วย
เฮ้ยเธอกินตอนไหนคะทำไมเธอเสร็จเร็วจัง กินอ่ะ
เอาเลี้ยวมา เท่าไหร่คะ
10 บาท
เฮ้ยทำไมมันถูก
มันถูกอย่างเงี้ย10 บาทโอ้โห ตายละถูกจริงอะไรจริง
จะให้เป็น1
เอ้าเดี๋ยว10 บาทจะ 1,000 ยังไงกันแน่เนี่ยฮะ
500
<laughs> เอาไงแน่ของเธอเดี๋ยว10 บาทเดี๋ยว500
เดี๋ยวไป10 บาท
โอเค10 บาทมาแบมือมาค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ค่ะ
โอ้ โหดีนะไม่ใช่500อ่ะ <laughs> ดีแค่10 บาท
คราวหน้าขอแค่หนึ่งก็พอ
<laughs> โอเควันนี้ไปบายดีกว่าค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย